เอาโอเคค่ะ
ให้มันลงมาลึกๆว่านี้ดิให้มันลงมาลง
อันนี้คือเราจะปล่อยแล้วนะคะ โอ้ยแรงดีแรงดี
เก่งวะ ไป ธรรมชาติ
ปล่อยแล้ว ปล่อยแล้ว อ่า
นะ ไปนู้นเลย นี่นะไปยัง
ไปยัง ไปแล้ว
ให้พรมันนอนแทนดิปลาไปแล้วอะ
อ่านี่คนตกได้ค่ะ ปล่อยเองกับมือนะคะ อันนี้กางเต็นท์ให้ปลานอนค่ะ คนนอนโดนยุงกัด
สักพัก เก็บของขึ้น
โอเค ค่ะ แค่นี้แหละนะคะ บ๊ายบายค่ะ